นะ ต่อกันเด้พี่น้อง นี่คือลีลานายฮ้อยเด้นี่ เวียดนาม คือลีลาการต่อกันเด้อ เท่าใดก็เพิ่นว่า เท่าใดกันนี่
14,000
โอ้ 14,000 โอ้ พี่น้องเบิ่งลีลาการต่อ <laughs> สีสเปรย์จุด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  ก็ได้กันแล้วนี่พี่น้อง ต่อกันมาตั้งบักโดนบักดี มาได้กันอยู่หม่องนี้ เพราะฉะนั้นการจูงต่อจูงต่อนี่เป็นอีหยังที่นายฮ้อยเพิ่นถือ มาฮอดหม่องหมานหม่องนั่นพอดีน่ะนะพี่น้อง เวียดนามจุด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  สีสเปรย์ใส่พร้อม ต่อกันว่ามัน บรรยากาศตลาดโคกกระเทิบเด้อพี่น้อง มีทุกวันพฤหัสเด้อค่ะ มาซื้อค่ะ มาซื้อ ผู้ใดอยากได้ร้อยใด ดูหลายค่ะ ค่ะ มื้อนี้ฝนตกก็ยังติดไม้ติดมืออยู่ นายฮ้อยเฮาก็หลาย เวียดนามก็ซื้อบ่ทันเต็มก็ไปเรื่อยๆ ค่ะ หาซื้อหาหาเด้อ จูงไปจูงไป ซื้อคือเก่า ขายคือเก่า ไทยก็ยังขาย เวียดนามก็ยังมาซื้อคือเก่า คันพี่น้องพอมีควายติดไม้ติดมือก็มาค่ะ มาซื้อค่ะ
ติดแล้ว ได้เหยียบทั่วแล้ว
ไปตัวใดอะพ่อ
นั่นแม่ลูก
นี่แม่ลูกนี่
ว่าพุ่นตัวพุ่น หัวทุบ
พุ่น โอ้ เท่าไหร่ล่ะนั่น
42
42 บ่เอา สิเอา พี่น้อง เอ้า พาเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากขายอยากนั่นก็มา เวียดนามมาเพิ่นสิซี้จังซั่นล่ะพี่น้อง ถ้าได้กันก็ถาม ได้กันก็สิจะเป็นจิ๊บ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 ไปได้ เอาเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ยายพินอยากเว้าว่าถ้าจะมาขายควาย ถ้าพวกเจ้ามีควายอยากขาย ก็เอามาตลาดโคกกระเทิบ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ทุกวันพฤหัสค่ะ
ขายลูกมันออก
ควายหลาย ควายหลายก็ได้ขายพร้อม ราคาบ่ แต่ว่าก็ราคาบ่สร้างตึก ราคาสมโต ราคาสมงัวสมควายเฮานั่นล่ะจ้า แต่ว่าก็ได้ขายสู่ผู้สู่คน ยายพินว่านั่นนะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นค่ะ นี่บ่ ช่วงนี้ฝนตก เพิ่นติดฝนแม่นบ่ เพิ่นก็เลยหา เพิ่นกำลังย่างหาอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าควายมันหนา หนาตา เวียดนามก็กำลังย่างหาพี่น้อง กำลังจูงขึ้นรถพร้อม อ๋อ สำหรับคลิปนี้และนี่ ยายพินก็พาเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ